เราเป็นผู้นำเดินเข้าในที่ทำงานหรือแผนกของเราเนี่ย บางทีถ้าเรามีเรื่องที่หงุดหงิดไม่สบายใจเรื่องที่เรากังวลเนี่ยเราก็แผ่รังสีอำมหิตออกไปด้วยเวลามีเรื่องส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่พี่โจมีเทคนิคการควบคุมอารมณ์ตัวเองยังไงเวลาที่เราหงุดหงิด moody อย่างเงี้ยแต่เราต้องทำไงกับทีมทำไงให้ เขาไม่รู้สึกบรรยากาศมาคุมเวลาที่เราหงุดหงิดครับ
สิ่งที่ทำกับตัวเองแล้วกันนะครับจริงๆก็ต้องใช้ว่าในอดีตอาจจะมีความเป็นคนใจร้อนอยู่บ้างช่วงวัยรุ่นแต่ช่วงหลังก็พูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าก็ใจเย็นขึ้นมากแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำก็พี่ว่า keyword ก็คือเราต้องมีสติรู้เท่าทันตัวเองนะแล้วก็สองอีกอย่างหนึ่งที่สิ่งที่พี่ทำแล้วกัน เมื่อมันมีคือเมื่ออารมณ์เรามันปี๊ดขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องเอาเหตุและผลมาคุยกับตัวเองแหละซึ่งจริงๆสิ่งที่ทำได้แรกๆเนี่ยสมมติเราเผลอยุคนู้นที่อาจจะเผลอหงุดหงิดหน่อยกลับไปบ้านเสร็จสิ่งหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่พี่ทำ เมื่อพี่กลับบ้านในแต่ละวันแล้วเนี่ยเกือบทุกวันพี่จะมา self reflection พี่จะมาทบทวนด้วยว่าเฮ้ยวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเราทำเรื่องไหนได้ดีเรื่องไหนเรายังทำได้ไม่ดีเมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นเองว่าเฮ้ยวันนี้เราเผลอหงุดหงิดในบางเรื่องโดยที่มันอาจจะเกินความจำเป็นไปบ้างเมื่อมันเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าครั้งต่อไปเราก็จะระวังได้มากขึ้นเมื่อทำอย่างนี้บ่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ทำแล้วกันพี่จะให้ตัวเองเนี่ยแหละคอยมาสอนตัวเอง ถ้าตามหนังสือ Ray Dalio Principles เนี่ยก็เขาก็จะให้จิตสำนึกของเรามาสอนจิตใต้สำนึกของเรา ก็ทำสิ่งนี้มาเรื่อยๆครับมันก็เลยค่อยๆเห็นผลแล้วก็มีผลลัพธ์ที่ชัดเจนขึ้น